เอ้ยแต่ว่าลองฮังดีกว่าลองฮังดีกว่า ตรงนี้ใช่ไหม อย่างนี้ตรงนี้เฮ้ย เฮ้ยอะไรเนี่ย ตลอดเลยมา เอ้ย นี่คือชายที่รักพวกพ้องมากที่สุดในเรื่องเอ้ยแต่ว่าฮังดูเป็นคนนี่นะดูมีมิติดีอะชอบ อ่ะ เอ้า เช็ด โอ้โหทำไมมันเยอะจังอะ มาแล้วหน่อยสักหน่อยก็ได้เฮ้ย เฮ้ย มีปลาระเบิดแล้วระเบิดมันชิ่งโดนหัวหมาลงไปข้างล่างด้วย เปล่าเมื่อกี้ระเบิดมันเตาะหัวหมาแล้ว อย่านะอย่านะ ตรงนี้ อย่างนี้อย่างนี้ แล้วก็อย่างนี้ใช่ไหมโอเคดีดีดี ดี ไปยาวไปครับจังหวะนี้ฮังกำลังวิ่งนำไปแล้วพร้อมกับลูกซองกระบอกคู่ใจ ตอนนี้ฮังลงน้ำไปแล้ว ฮังจะรอดหรือเปล่า รอดหรือเปล่า แล้วหยุดเขาไม่ได้จริงๆครับจังหวะนี้ฮังนำไปแล้วกำลังวิ่งนำขึ้นไปอยู่ถือปืนพกด้วยไม่รู้ว่ามันจะช่วยให้ฮังวิ่งเร็วขึ้นหรือเปล่า แล้วเพื่อนฮังลุกขึ้นมาแล้วครับเพื่อนฮังลุกขึ้นมาฮังไม่ลังเลและยิงใส่หัว ทำการตอบแทนเพื่อนเพื่อไม่ให้เพื่อนได้ทรมานครับจังหวะนี้แล้วขึ้นมาแล้วเจอเพื่อนอีกคนนึงเจอเพื่อนหัวแม่งอีกคนนึง เพื่อนไปสบายแล้วพระเจ้า ต่อไปเนี่ย ขาวหมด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 เอ้ยแล้วทำไมพี่นี่ไม่ขาวอ่ะเอ้ย ตรงนี้มี Licker ใช่ไหม มาแล้วมาแล้ว มาแล้วมาแล้ว ผ่านไปผ่านไป ผ่านไปผ่านไป อย่านะพี่ไอ้โอ้ยโอ้โห อย่าพอแล้ว มาได้ครึ่งทางแล้วหรือเปล่า มาได้ครึ่งทางแล้วหรือเปล่าจังหวะนี้แล้ว หลบไปหนึ่งที่ตรงนี้ผ่านไปได้ง่ายๆแล้วตรงนี้เป็นทางยาวด้วยทางยาวจะมี Licker หรือไม่ เหมือนจะไต่มาจากข้างล่าง ไม่มี Licker ตรงนี้มีคนกำลังกินโต๊ะจีนกันอยู่แล้วทำการไม่ต้องสนใจฮักแล้ว หมา ไต่ตามขึ้นไปครับจังหวะนี้ขอบคุณสำหรับการแชร์1แชร์นะครับ แล้วฮักไม่ยอมวิ่งด้วยไม่ยอมวิ่งเป่าหัว1คน แล้ววิ่งหลบออกทางขวาวิ่งหลบทางขวาแล้วเป่าหัวอีก1คนแล้วก็วิ่งไปเรื่อยๆ และมีพี่ตำรวจตัวขาดอยู่1คนนะมี Licker อยู่ข้างบนมี Licker อยู่ข้างบนแล้วกดด้วยแล้วเอาระเบิดยัดปาก ถีบไปหนึ่งทีแล้วทำการขาวหมด ขาวหมดเรียบร้อยเราน่าจะ setting เป็นระเบิดมาแต่ว่าผู้เล่นนั้นดันไม่ยอมคิดซะได้ เรื่อยๆระยะทางไกลอย่างนี้เจอพี่ตึ๊บตึ๊บตึ๊บเอาแล้วแล้ว เป่าหัวเม่งหนึ่งทีหัวเม่งหัวเม่งแล้วดูเหมือนว่าจะเซครับไม่รู้เรื่องไม่รู้เรื่องในโหมดเนื้อเรื่องไม่เคยเถียง ในโหมดเนื้อเรื่องไม่เคยเถียง ไม่เคยเถียงในโหมดนี้ขอเถียงขอเถียงสักหน่อย ขอเถียงสักหน่อยแล้ววิ่งไปแล้วอะไรเนี่ยผิดทางวะเนี่ย พี่ผมผิดทางพี่ผมผิดทาง <laughs> พี่ผมผิดทาง <laughs> แล้วพี่คนนั้นไอ้ ดูเหมือนจะ จับพลาดจับพลาด จับพลาดด้วย แล้วไม่รู้เรื่องครับ จังหวะนี้เพื่อนตายไปแล้วไม่รู้เรื่อง จังหวะนี้กระตุกแล้วพี่คนนี้เฮ้ยเดี๋ยวมันจะต้องโดนกัดไปหนึ่งที เพราะว่าระเบิดจำเป็นยังไงแล้วดูเหมือนว่า กำลังลังเลอยู่หนึ่งที เหมือนจะมาผิดทางเหมือนจะมาผิดทาง แล้วไปครับแล้วไปครับลิกเกอร์มาอีกแล้วมาอีกแล้ว มาอีกแล้ว ยาวไปยาวไปแล้วพี่ตุบตับมาอีกแล้ว พี่เอ็กซ์มึงมาอีกแล้ว มึงมาอีกแล้วมาแล้วมาแล้ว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 เอ้ย หลังแอนหลังแอนอุ้ย หลังแอนแล้วหัวเม่ง เม่งหนึ่งเม่งสอง ผสมเข้าไป วิ่งไปต่อ เมื่อกี้มีการผิดทางเกิดขึ้น เจอนักยูโดจับทุ่ม <laughs> เจอนักยูโดจับทุ่มพี่เอ็กเซนไปพี่ผมผิดทาง <laughs> รู้สึกว่าของจะหมดแล้วด้วย ของจะ หมดแล้วด้วย วิ่งยิงหนึ่งทีแล้วยิงหนึ่งทีแค่นี้พอ ยังดีอยู่ตอนนี้นี่ทางนี้นี่ทางใหม่มากไม่ได้เล่นมานาน ทางไม่รู้แล้วว่าจะทำไงต่อและโดนกัด แล้วเซมาทางนี้ด้วยแล้วโดนกัดอีกหรือเปล่า ยังไม่โดนครับ แหมแล้วมีซอมบี้ไหลลงมาครับไหลลงมา ซอมบี้ไหลลงมาแล้วแต่หางสนใจหรือไม่มีหมากำลังกินโต๊ะจีนอยู่แล้วหมากำลังนั่งดมอยู่แล้วซอมบี้ตื่นขึ้นมาแล้วหมานั่งดมหมาไม่สนใจครับ หมาไม่สนใจตอนนี้อาวุธเคาน์เตอร์หางหมดลงแล้วด้วย แล้วตรงนี้รู้สึกว่าจะมีนั่นไงมีแล้วเข้ามาเตรียมตัวเป่าไปหนึ่งทีเป่า แล้วโดนกัด ไปอีกแล้ว กัดทะลุชุดเกราะได้อย่างไร เฮ้ยทางตันด้วยแล้วทางตัน หางจะไปแล้ว จังหวะนี้ เตรียมตัวไปหวันเอ้ย ยังอยู่ยังอยู่ยังอยู่ครับยังอยู่ตกบันไดตกบันไดหัวทิ่ม วิ่งออกไปแล้วเจอ G หนึ่งคนเจอ G หนึ่งคนทำอะไรไม่ได้วิ่งลงไปข้างล่าง รู้สึกว่าจะเจอหมาหรือเจอ Licker เนี่ยแหละครับถ้าเจอหมาก็ได้โชคดีหน่อย หมดแล้วเจอ Licker ด้วยโอ้ยแล้วข่วนไปหนึ่งทีโอ้โหเจ็บเอ้นี่คือสาเหตุที่เราทำไมจะต้อง save ระเบิดเอาไว้เพราะว่าถ้าเราไม่ทำชีวิตเราจะหาไม่ตรงนี้ถึงเราไม่ทำชีวิตเราก็ยังจะหาไม่อยู่ดี ชีวิตเราก็ยังจะหาไม่อยู่ดี หาไม่หาไม่หรือเปล่า ยัดปากเร็ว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  เร็วเร็ว โอ้ย รอไปเนี่ยไปแล้วครับไปแล้วจังหวะนี้ไม่มีอะไรเหลือสักอย่างครับ มีแค่ลูกซองอยู่อย่างเดียวกระบาลแยกไปหนึ่งกระบาลแยกไปสอง หมดแล้วหมดแล้วแม็กนัมได้คว้ายิงตอนสุดท้ายครับ จะถึงที่หมายไหม DNA สดมันหวานจริงๆ รู้สึกว่าเลือดสดๆของฮังนี่จะหวานหอมอร่อยแล้วมีมิสเตอร์เอ็กไล่ตามมาครับจังหวะนี้แล้วเขาทำได้ไหมแล้วออกประตูไปแล้วแล้วผู้ชนะก็เป็นฮังครับ แม่ หยุดเขาไม่ได้จริงๆฮะซอมบี้บอกมึงพูดบ้าอะไรอ่ะกูหยุดมึงได้หลายทีแล้ว วู้ วิ่งลากสังขาร10 นาที 54